รายการ กองทุนเงินล้าน ตอนขนมหวานแม่ทองล้วน
อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย
ขนมหวานของแม่ทองล้วนป้อมสาแห่งหนองกระทุ่มอำเภอเมืองนครราชสีมามีชื่อเสียงมานานกว่า 20 ปีแล้วครับ และนี่ก็เป็นคุณสมบัติหนึ่งที่คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านรีบอนุมัติให้กู้ 20,000 บาท เพื่อมาซื้อเครื่องกวนขนมมือสองซื้อแป้งน้ำตาลและถาดสำหรับทำขนมกว่า 20 ชนิดครับ
อันนี้ ป้าทำขนมมา 20 กว่าปีนะทำทุกอย่างเลยค่ะมีเม็ดขนุนทองหยอดฝอยทองทองหยิบหม้อแกงขนมชั้นข้าวเหนียวแดงเปียกปูนขนมชั้น ข้าวเหนียวแดงข้าวเหนียวเขียวแล้วก็ วุ้นด้วยค่ะหลายอย่างเนี่ยทุกอย่างเลยเนี่ยทำเองหมดเลยค่ะเพราะว่าเป็นอุตสาหกรรมของครอบครัว
ขนมที่ผลิตได้ในแต่ละวันถูกลำเลียงไปขายที่ตลาดในเมือง ทั้งโดยรถสามล้อเครื่องและรถยนต์ จึงถือว่าแม่ทองล้วนเป็นคนดีมีฐานะมีสัจจะมาฝากออมทรัพย์ใครๆก็ยอมรับให้เป็นสมาชิกของกองทุนครับ
แบบว่า ทำขนมมานี่เพราะว่าลูกเต้าก็ไม่เป็นลูกจ้างใครค่ะอุตสาหกรรมในครอบครัว แล้วก็ไม่สบายค่ะสบายมากถ้าไม่มีเงินกองทุนหมู่บ้านนี้ขนมก็คงไม่อร่อยอย่างนี้นะคะขอบคุณมากค่ะที่รัฐบาลช่วยเหลือ
ท่านผู้ชมครับเมื่อขยันหมั่นทำขนมหวานก็มีหลักฐานทั้งบ้านรถก็มีหมดแล้วคนก็นับถือสืบทอดไปตลอดแนวเห็นชื่อแล้วก็อยากจะให้กู้ยืมทุกกองทุนเลยครับสวัสดีครับ สนับสนุนความสำเร็จของกองทุนหมู่บ้าน ด้วยศักยภาพของชุมชนและผู้นำที่ก้าวหน้า